สวัสดีครับ
วันนี้ปล่อยเพลงน้องนะ
ปล่อยเพลงแชทสีชมพูนะครับผม
แชทป่าช้าค่ะ
ปล่อยเพลงอะไรนะปล่อยเพลงอะไรนะ
แชทป่าช้าค่ะ
ขอดูเป็นแชทป่าช้าที่เราแชทสีชมพู
<laughs>
โปรโมทเพลงน้องหน่อย
ก็ อะไรนะ โอ้ยจะมาเสียอย่าง
ขอโทษขอโทษไม่ได้เตรียมมุกกันก่อน ฟังแล้วเป็นไงบ้างเพลงน้อง
ยอดอ่ะ พออยู่แล้ว เราร้องพออยู่แล้วแหละ
ค่ะ
เขินทำไมเขินทำไม
โอ้ย เกิน18
เพลงนี้มันเป็นยังไงบ้างเบล
เป็นแบบคนโสดค่ะ ก็เข้ากับชีวิตหนูด้วยนะคะ โสดนะคะ
ก็เข้ากับชีวิตเธอด้วยสิ
พูดอะไรต่อกันตอนนี้
วันนี้ไป
ประชาไปไหนมาไปออกรายการใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไปเป็นนักร้องนำโชคใหม่หมดนี่ค่ะ
แล้ววันนี้มาเจอกันต้องมีโปรเจกต์พิเศษแน่เลยค่ะ
พิเศษ
พิเศษ
สวัสดีค่ะชอบฟังเพลงนะน้อง
ซี่เขินเขินนะดูออกนี่ เขินอะไรกันนะพี่เห็นใน TikTok ที่ไปพากย์อ่ะ
ไปหลอกลำเพลินพากย์ได้ยังไง พากย์เสียง
เล่นอ่ะ ก็เล่นกับน้องเลย
เออ ไหนลำเพลินพากย์ตอนนั้นพี่คิดว่า
ลำเพลินพากย์คุณพ่อ
ขอสักประโยค
ประโยคโต้ตอบกันแบบเป็นเสียงพากย์สิ
พี่
พี่เบลทักทาย
เบลทำได้แต่ผมมาทำไม่ได้
เอ้า พี่ก็ทำวันอยู่นะตอนนั้นน่ะ
แค่เสียงติดเขินอะไรกัน
เฮ้ย
เขินอ่ะไม่เล่นอะไรเลย เออ
โอเคปะล่ะ
โอเคก็ได้
แหม
ให้เบลฝากเพลงเป็นให้เบลฝากเพลงเป็นแบบว่าเสียงพากย์หน่อยแล้ว
ลำเพลินช่วยพากย์
พากย์
เป็นเสียงการ์ตูน
ฝาก
ฝากฟังคนไทยเดี๋ยวจะไปละเดี๋ยวไปทำงานละ
ก็ฝากทุกคน
เป็น
เสียงพากย์เป็นเสียงพากย์
5 4 3
2
5 4 3 2
มีคนแซวว่าบิดจนเก้าอี้จะพังแล้วนะ
หนึ่ง 2 3
ดีครับ
ให้พี่ลำเพลินพูดก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวปิดท้ายด้วยพี่เบล ฝากเพลงน้องหน่อย
หน่อยเป็นภาษาการ์ตูน
มันเหมือนพวกมันไม่ใช่หนังจีนอ่ะมันเป็นพวกอะไรสักอย่าง
มันเป็นเหมือนบทพ่อเหรอให้บท พ่อเบล
ฝากเพลงลูกเบลด้วยนะครับผลงานเพลงแชทป่าช้า
ร้องยังไงคะ
เชิ้ตสีชมพู
คนละเพลง อ่ะพี่เบลพี่เบล
ปล่อยแล้วนี่ยังร้องไม่ได้
เออ
เจ้าของเพลงเขาร้อง
แล้ว
แล้วไม่ได้ไปเข้าดู MV เขาเหรอ
เข้าไปดูเหมือนตุ๊กตาเหมือนหนังการ์ตูนอะไรสักอย่างทะลุมิติอะ
เออน่ารักปะล่ะ
เออ เขินแทน
อ่ะพี่
พี่เบล
ค่ะเอาเสียงค่ะใช่ไหม
เออ ดูตัวอย่างดูตัวอย่างดูตัวอย่าง
เดี๋ยวพูดได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
เบลพูดได้อยู่แล้ว
หนูอยากฝากทุกคนเข้าไปฟังผลงานเพลงชัดป่าช้ากันเยอะๆด้วยนะคะ
เหมือนการ์ตูนชินจังเลย
พูดตามพูดประโยค
ประโยคเนี่ยตามเบล
หนูฝากทุกคน เข้าไปดูเพลงชัดป่าช้าด้วยนะคะ
โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวฝากติดตามสองคนนี้ว่าจะร้องเพลงอะไรด้วยนะคะ
เร็วๆนี้ บ๊ายบาย